It's called ยำ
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 ยำยามี
ยำนี่
ยำ
แต่หมูกระทะเป็นแบบเมนูที่แบบมันรู้สึกสนุกเนาะมันเป็นเมนูที่เยียวยาจริงๆอะ
ใช่ เฮ้ย
ฮอป
โชคชะตามันเลือก
สาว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 คนไทยสองร้อยเปอร์เซ็นต์
สองร้อยเปอร์เซ็นต์
Beautiful joy
อ่า
เปรี้ยวปาก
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 โอ้ my
เปรี้ยวปากเป็นชื่อรายการ
เปรี้ยวอ๋อเปรี้ยวปากใช่รายการ
รายการเปรี้ยวปาก
I feel so ฉลาด and
เปรี้ยวปาก
กลอนที่มันเป็นแบบเสี่ยวๆ เป็นมุกเสี่ยวอะไรเงี้ยคาบแนะแนวคิดถึงจนหมดใจ
เฮ้ย
คาบต่อไปโดดดีกว่าไปหาเธอ
ผมเคยผมเคยเดบิวต์อยู่แต่ว่า
เดบิวต์
เดบิวต์แล้วแต่ไม่ผ่าน เพราะว่าคนที่ให้ไม่ผ่านคือแม่ผมเองด้วย
ตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
ชอบตรงนี้บอกว่ามันไม่สายไปครับพี่สี่เบสโอ้
One two three
I see the world, see the skyline Cause now it's my time Got me feeling so right Yeah
กด subscribe YouTube Preawpak ด้วยนะ